หากินอยู่กับความขัดแย้ง พวกนี้ถ้ามันไม่ทะเลาะกัน ไม่ตีกัน ไม่ด่าทอกัน มันรู้สึกชีวิตมันเฉา ถ้าบ้านเมืองมันทะเลาะเบาะแว้ง
Group
หาเรื่อง
groups that we're dealing with.
อะไรก็ได้ให้คนมันเห็นต่างกันทะเลาะกัน เพราะตัวเองเคยเป็นแกนนำในการปราศัยเป็นแดงบ้างเป็นเหลืองบ้าง เป็นกปปสบ้าง ไอ้พวกนี้เด่นดังมาจาก การชุมนุมการประท้วงการทะเลาะเบาะแว้ง ยังมีอารมณ์แห่งความขัดแย้งดูหนังแอคชั่น หนังดราม่าแม่หยัวรู้สึกไม่ถึง มันชอบหนังที่มันทะเลาะกันนะ แล้วก็ตะแบงทุกเรื่อง แปลว่ารัฐบาลจะทำดีเกือบเป็นเกือบตายนะก็หาเรื่องด่าอยู่นั่น ถ้าเกิดพลาดไปหน่อย อุ๊งอิ๊งพลาดไปนิดนึง โอ้โห เอาลูกมาวิ่งหน้าสนาม เอาบ้านนี้เมืองนี้มันเป็นของตระกูลมึงหรือไง มาวิ่งกันหน้าสนาม เอ่อ ที่ทำเนียบรัฐบาลแค่นี้แหละ หรืออะไรพลาดอะไรหลุดอะไรนิดอะไรหน่อยพวกนี้ ด่าแม่มทุกเรื่องเรียกว่า บิดตะแบงทุกเรื่อง ขุ่นเคืองความปลองดอง เห็นเขาปลองดองรักกันประชาธิปัตย์มาร่วม พรรคต่างๆมาร่วมแดงเหลืองมาร่วมโอ้ ทนไม่ได้ ไม่ยอม รู้สึกอื้อหือด่าทุกคน ที่เขาต้องการความปลองดองความรักความสามัคคี เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ ยังมีอยู่ในสังคมและเป็นคนที่มีอารมณ์ตกค้าง ผมเรียกว่าพวกหมาเห่าหลังโรงลิเก ลิเกเขาเลิกกันแล้ว เขาไปแสดงที่อื่นแล้ว ไปแสดงเรื่องใหม่แล้ว แต่หมานั้นยังหลงกับเศษอาหงอาหารที่หลังโรงลิเกเขาเคยหว่านเคยสาดให้กิน ก็ยัง เห่าห้งห้ง ยังนึกว่าลิเกเล่นอยู่เรื่องเดิมและเขายังแสดงอยู่ ก็ เป็นเรื่องน่าสงสารครับ คือป่วยจิตเนี่ย คือย้ำคิดย้ำทำอยู่กับเรื่องเดิมๆ เรื่องของคุณทักษิณก็ย้ำคิดย้ำทำทั้งที่มันผ่านมาแล้วสิบปีห้าปียี่สิบปี กูก็ยังย้ำคิดย้ำทำเอาเรื่องใหม่มาผสมเรื่องเก่าเรื่องเก่ามาผสมเรื่องใหม่ ย้ำแม่งอยู่นั่นแหละ มันป่วยจิตไง วิปริตทางอารมณ์ คือมันเป็นอารมณ์ของความเกลียดเข้ากระดูกดำไม่ใช่เรื่องเหตุผล มันเป็นอารมณ์ล้วนๆ และพวกนี้จะมีอารมณ์เสียตลอดเวลาเห็นคุณอุ๊งอิ๊งเห็นคุณทักษิณที่ออกงานออกการ โอ้ อารมณ์บูดเกิดทันทีนะ ไปไปมามาเนี่ย จิตมันวิปริต เท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ยคนที่คอยแซะคุณอุ๊งอิ๊งก็ดีแซะคุณทักษิณก็ดีรวมทั้ง แซะเพื่อไทยและรัฐบาลทั้งหมดมาโดยตลอดเนี่ย พวกนี้ มันเหมือนกับคนที่ มีอารมณ์ค้าง วนเวียนอยู่แต่เรื่องเดิมๆไม่ยอมที่จะก้าวหน้าหรือไม่ยอมที่จะก้าวข้ามต่อเรื่องใดๆของความขัดแย้ง พยายามที่จะ วนเวียนอยู่กับเรื่องเหล่านี้ เห็นคุณทักษิณเห็นคุณอุ๊งอิ๊งเห็นรัฐบาลทำอะไรแล้วโอ้โหมันจะเป็นจะตายเนื้อเต้นเส้นกระดูกคุณเนื้อเต้นเส้นกระตุกคุณสังเกตดูในหน้าจอ บางคนนี่แหกปากแหกคอด่าแบบเอาเป็นเอาตาย น้ำลายฟูมปาก นะแล้วบางคนโอ้โหไม่ลุกขุดแต่เรื่องสมัยไหนสมัยไหนมา ผมเอง คนหนึ่ง ซึ่งนั่งสังเกตแล้วก็เฝ้าดูอาการของคนพวกนี้ และผมเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งที่โหวตให้คุณเศรษฐา พรรคเพื่อไทยของคุณทักษิณ เป็นรัฐบาล ผมพ้นจากเรื่องเหล่านี้ แล้วก็หันกลับมาดูคนพวกนี้ แล้วก็เห็นว่าเขาจะมีอาการเนี่ยประมาณสักหกอย่าง ดังต่อไปนี้หนึ่ง ป่วยจิต สองวิปริตทางอารมณ์ สาม ติดลมทักษิณ สี่หากินอยู่กับความขัดแย้ง ห้า ตะแบงทุกเรื่อง หก ขุ่นเคืองความปลองดอง มันมีอาการแต่ละอย่างดังต่อไปนี้ คือป่วยจิตเนี่ยคือย้ำคิดย้ำทำอยู่กับเรื่องเดิมๆเรื่องของคุณทักษิณก็ย้ำคิดย้ำทำทั้งที่มันผ่านมาแล้วสิบปีห้าปียี่สิบปี กูก็ยังย้ำคิดย้ำทำเอาเรื่องใหม่มาผสมเรื่องเก่าเรื่องเก่ามาผสมเรื่องใหม่ย้ำแม่งอยู่นั่นแหละ มันป่วยจิตไง วิปริตทางอารมณ์ คือมันเป็นอารมณ์ของความเกลียดเข้ากระดูกดำไม่ใช่เรื่องเหตุผลมันเป็นอารมณ์ล้วนๆและพวกนี้จะมีอารมณ์เสียตลอดเวลาเห็นคุณอุ๊งอิ๊งเห็นคุณทักษิณที่ออกงานออกการ อารมณ์บูดเกิดทันทีนะ ไปไปมามาเนี่ย จิตมันวิปริต จนขั้นวิปลาส คุณสังเกตคนที่จัดรายการในโซเชียลต่างๆตาจะขวาง ปากเปิกน้ำลายมันเหมือนอาการของเหมือนหมาบ้า เนี่ยผมถึงบอกพวกนี้วิปริตทางอารมณ์ ติดลมทักษิณ คือไม่ได้ไปไหนเลยคุณรู้ไหมว่า พลเอกประยุทธ์ซึ่งเป็นคนหนึ่งทำการปฏิวัติคุณทักษิณเขาก้าวข้ามแล้ว พรรคเขา ไปรวมอยู่กับคุณทักษิณทั้งๆที่เขาเป็นคนปฏิวัตินะเขาไม่ได้ติดลมแล้วเขาก้าวข้ามแล้วกปปสคุณเอกนัฏ คุณวิทยาใครตะใคร ที่เขาเคยเป็นแกนนำระดมคนห้าล้านสิบล้าน
Dangerous group that groups that we're dealing with now.
เขาก็ไปกอดคอ กันแล้ว เขาไม่ได้ติดลมแล้วเขาก้าวข้ามแล้วประชาธิปัตย์ ก็มารวมอยู่ด้วยกัน ทั้งหมดเหล่านี้แม้แต่สวคราวที่แล้วเขาก็บอกให้โหวตคุณ ทักษิณ เห็นไหมเขาไม่ได้ติดลมเขาไปไหนแต่ไหนกันหมดแล้วไอ้พวกนี้ ยังไม่ได้ไปสระบุรีเลี้ยวขวาอะไรเลยยังติดลมอยู่แค่นั้นนะ ติดลมอยู่กับเรื่องทักษิณติดลมอยู่กับห้าปีสิบปีไม่ได้ไปไหนเลย หากินอยู่กับความขัดแย้ง พวกนี้ถ้ามันไม่ทะเลาะกัน ไม่ตีกัน ไม่ด่าทอกันมันรู้สึกชีวิตมันเฉา ถ้าบ้านเมืองมันทะเลาะเบาะแว้งหาเรื่อง อะไรก็ได้ให้คนมันเห็นต่างกันทะเลาะกันเพราะตัวเองเคยเป็นแกนนำในการปราศัยเป็นแดงบ้างเป็นเหลืองบ้างเป็นกปปสบ้างไอ้พวกนี้เด่นดังมาจาก การชุมนุมการประท้วงการทะเลาะเบาะแว้ง ยังมีอารมณ์แห่งความขัดแย้งดูหนังแอคชั่นหนังดราม่าแม่หยัวรู้สึกไม่ถึง มันชอบหนังที่มันทะเลาะกันนะ แล้วก็ตะแบงทุกเรื่อง แปลว่ารัฐบาลจะทำดีเกือบเป็นเกือบตายนะก็หาเรื่องด่าอยู่นั่น ถ้าเกิดพลาดไปหน่อยอุ๊งอิ๊งพลาดไปนิดนึงโอ้โห เอาลูกมาวิ่งหน้าสนามเอาบ้านนี้เมืองนี้มันเป็นของตระกูลมึงหรือไง มาวิ่งกันหน้าสนามเอ่อที่ทำเนียบรัฐบาลแค่นี้แหละ หรืออะไรพลาดอะไรหลุดอะไรนิดอะไรหน่อยพวกนี้ ด่าแม่มทุกเรื่องเรียกว่า บิดตะแบงทุกเรื่อง ขุ่นเคืองความปลองดอง เห็นเขาปลองดองรักกันประชาธิปัตย์มาร่วม พรรคต่างๆมาร่วมแดงเหลืองมาร่วมโอ้ ทนไม่ได้ ไม่ยอม รู้สึกอื้อด่าทุกคน ที่เขาต้องการความปลองดองความรักความสามัคคี เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ ยังมีอยู่ในสังคมและเป็นคนที่มีอารมณ์ตกค้างผมเรียกว่าพวกหมาเห่าหลังโรงลิเก ลิเกเขาเลิกกันแล้ว เขาไปแสดงที่อื่นแล้วไปแสดงเรื่องใหม่แล้ว แต่หมานั้นยังหลงกับเศษอาหงอาหารที่หลังโรงลิเกเขาเคยหว่านเคยสาดให้กินก็ยัง เห่าห้งห้ง ยังนึกว่าลิเกเล่นอยู่เรื่องเดิมและเขายังแสดงอยู่ ก็ เป็นเรื่องน่าสงสารครับ ก็แน่นอนผมว่าต้องยอมรับ ไม่ต้องมาปิดกันหรอก ผมว่าการปิดไปก็ไม่ได้ประโยชน์ ก็คุณทักษิณน่ะต้องยอมรับว่าเขา มีพลังในการประสานจะให้คุณอุ๊งอิ๊งเขาก็อาจจะยังไม่ได้รู้จักหรือไม่ได้มีความสนิทสนมอะไรกับใคร ดังนั้นเนี่ยตัวเขาเองในฐานะหัวหน้าพรรคการเมืองก็อาจจะขอพ่อก็ได้พ่อช่วยหนูหน่อยนะฮะก็อาจจะเป็นเหตุในการที่จะเชิญพรรคการเมืองมาพูดคุยปรึกษาหารือแล้วในขณะเดียวกันลูกก็อาจจะต้องอยู่ด้วย